สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดโคกอุดม ได้มีการดำเนินการเลือกตั้งสภานักเรียน ตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยสภานักเรียน โรงเรียนวัดโคกอุดม ร่วมการขับเคลื่อนข้อคิดเห็นสภานักเรียน ประจำปี 2568 ดังนี้ ข้อ 1 การส่งเสริมค่านิยมหลัก รักชาติ ศาสนา กษัตริย์ ในกลุ่มเยาวชนไทย ได้แก่ กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมเลือกตั้งประธานสภานักเรียน กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆ ข้อ 2 TSC โรงเรียนดีที่หนูรัก ส่งเสริมนักเรียน รักโรงเรียน รักเพื่อน เคารพพี่ ดูแลน้อง ร่วมป้องกันให้ทุกคนห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้า และรู้เท่าทันภัยออนไลน์ โดยแกนนำสภานักเรียน ร่วมกันสอดส่องดูแลพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และช่วยกันหาทางออก และแนะแนวทางแก้ไขต่อไป ข้อ 3 TSC Zero Dropout กิจกรรมสภานักเรียน ชวนเพื่อนกลับมาเรียน โดยสภานักเรียนได้ร่วมติดตามและค้นหาเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน กลับมาเรียนในระบบได้ครบ 100% โรงเรียนวัดโคกอุดม ขอขอบพระคุณค่ะ